เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของคนถูกลอตเตอรี่กับแฟนที่รัก เรื่องนี้ไปดูผัวหนึ่งเมียหนึ่งกับลอตเตอรี่ใบหนึ่ง
สวัสดีค่ะ นางสาววินิตาโพธิมาค่ะ จากอุบลราชธานีนะคะ คุณพ่อบ้านนะคะ ให้ตรวจลอตเตอรี่งวดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้นะคะ
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง พี่ทำไรอ่ะ
<laughs> ก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอกก็ฝากเมียตรวจลอตเตอรี่อยู่บ้านซื่อๆนี่ล่ะข่อยก็บ่ได้เฮ็ดหยังแล้วก็เฮ็ดก๊อกๆ Jack Jack ภาษาคนว่างงานซะดอกว่า
คุณพี่ให้หนูแล้วมันถูกอ่ะก็ต้องเป็นของหนูสิ
เออ อะไรที่วะ อ๋อไอ้ลอตเตอรี่ที่ผัวฝากเมียตรวจด้วยนะมันถูกรางวัลที่ห้าแล้วผัวนี่จะเอาคืนแต่เมียบอกไม่ ผัวก็ให้แล้วผัวก็บอกให้ตรวจเฉยๆเมียบอกให้เลยก็เลยวิ่งไล่กันอย่างนี้ล่ะครับ
ดูสิได้รางวัลที่ห้าเนี่ยถึงกับหนีออกจากบ้านเลยผัววิ่ง
ไล่จนสุดปัญญาสุดแต่ใจจะไขว่คว้า โอ้ยคือได้มาขอเมียจ๋า ไม่ให้ให้ให้เลยเอาคืนมาเลยนี่ตาย สุดท้ายผัวก็ได้แต่หน้าเศร้ากลับบ้านมาครับโอ้ย เดินไล่จนเมื่อยก็สวยในโลกเฮาเลยฮะถูกมาตีรอบที่หาเมียก็ยึดไปหมดอุ้ยอย่ากลับมาเด้ออย่ากลับมาเด้อ นั่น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 เมียมาแล้วครับ หัวให้ตัดเมียไม่เอา สองพัน เมียก็ไม่เอาครับจะเอาสองหมื่นเท่านั้นไม่ถูกต้องเจ๊ต้องเอาสองหมื่นอยู่แล้วเพราะรางวัลที่ห้ามันสองหมื่นดูครับเมียคึกคักร่าเริงเข้าบ้านไปได้ไปแล้วสองหมื่นส่วนผัวก็เดินกลับแบบ เซ็ง เออเซ็งอ่ะ
เซ็ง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 โว้ยเซ็งเซ็งโว้ยเซ็งโว้ยเซ็งโว้ยเซ็ง เซ็งชีวิต เซ็ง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 โว้ยเซ็งเซ็งโว้ยเซ็งโว้ยเซ็งโว้ยเซ็ง เซ็ง จริงๆเชียวนี้
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
แล้วบอกว่าถ้าตรวจถูกให้ไปเลยนะคะ ปรากฏว่าถูกรางวัลที่ห้าค่ะ คุณพ่อบ้านจะเอาคืนค่ะก็เลยต้องรีบวิ่งหนีค่ะเพื่อที่จะรีบไปลงชื่อไว้หลังลอตเตอรี่ค่ะ สุดท้ายเงินรางวัลก็เป็นของเราค่ะ
ต่อไปนี้คงไม่มีสามีคนไหนไว้ใจให้คุณภรรยาตรวจลอตเตอรี่ให้อีกแล้ว
ขอขอบคุณคุณเวนิดาโพธิมาจังหวัดอุบลราชธานีเรื่องถูกลอตเตอรี่วิ่งหนีแฟน